สวัสดีครับ เมื่อคืน เอ้ย เมื่อเย็นนี้ครับ LINE Cookie Run นะครับ ได้อัปเดตตัวละครคุกกี้มาใหม่ครับ คือคุกกี้ตัวนี้ครับ คู่นี้ครับชีสเค้กกับเจ้าเหมียวนี่ครับน้องเหมียวเนี่ย ไอเนี่ยมันดียังไง มันก็นะ ผมว่ามันเหมาะกับการเก็บเงินครับ เพราะว่าเมื่อเมื่อสะสม yearly card เชิญก็คือมันจะมีการ์ดออกมาตามด่านครับ บินบินมาให้เราเก็บครับ อันนั้นเราจะใช้ขนนกดูดไม่ได้ครับ เราต้องเก็บเองครับ ถ้าเราเก็บครบ สิบหกชิ้นนะครับ มันจะยิงพลุปาร์ตี้เหรียญดอกไม้ไฟนี่ครับ ก็คือปาร์ตี้เหรียญนี่ก็คือเหรียญทั้งนั้นเลยครับ เหรียญเงินเหรียญทองให้เราเก็บครับ ก็คือมันจะเหมาะกับการเก็บเงินมากๆครับตัวนี้ ส่วนเจ้าเหมียวนี้ครับ อ่า มันจะผลิตเหรียญแมวเหมียวนี่ครับ ก็คือเมื่อเราเก็บเหรียญแมวเหมียวเนี่ย เราจะได้ตังค์ยี่สิบบาทอ่ะ เออ ก็ความเร็วยิ่งอัพเต็มความเร็วการผลิตก็ยิ่งมากขึ้นครับ ผมว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง วิเนี่ย ผมก็กะไม่ถูกเหมือนกัน ส่วนสมบัติที่ได้นะครับ เนี่ย อันนี้มาจากคุกกี้แมวเหมียวครับ เมื่อกี้ผมลงทุนตีให้เพื่อนๆดูเลยครับเนี่ย ตังค์หมดเกลี้ยงเลย ได้บวกแปดกับบวกเก้าเองไม่เป็นไร ก็เนี่ย ปุยขนของแมวเหมียวนี่ครับ มันจะลด ลดพลังงาน สามเปอร์เซ็นต์ ก็คืออึดขึ้นหน่อยแล้วเพิ่มเหรียญอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันอันนี้ของคุกกี้ชีสเค้กครับ มันแถมมาเมื่ออัพเต็มก็เพิ่ม speed อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเพิ่มเหรียญอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกเก้านะ combo โบนัสคู่นี้ครับ จะดีหรือไม่ดีเนี่ย ความเร็วพื้นฐานเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็จะมารีวิวนะ โดยใช้ผัดสองเป็นอาบังนะครับ ก็คือบวกเหรียญอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ใช้สมบัติของมันนี่แหละ ก็ลงทุนรีวิว เอ้ย ลงทุนตีบวกให้เพื่อนๆเลย ความจริงมันก็ไม่ค่อยโอเคสมบัติเนี่ย โดยใช้เหรียญสองเท่านะครับ ก็มาดูกัน กดไปเลยครับ เนี่ย ไอ ไอ ไอจดหมาย ไอจดหมายที่ลอยๆนี่ครับ เราต้องเก็บให้ได้ครบ สิบหก ชิ้นครับ มันจะยิงพลุแบบนี้ครับ เมื่อกี้เรากดฟ้าตามมันเลยยิงก่อน เนี่ยพอพยายามเก็บให้ได้ครับ แล้วเจ้าเหรียญแมวเหมียวเนี่ยมันจะเสกทุกหนึ่งหรือสองวินี่แหละ เห็นป่ะ เร็วมากเลยครับ เดี๋ยวเสก เดี๋ยวเสกนี่ครับ แต่ผมว่ามันเป็นบั๊กไหมครับเนี่ย โดด โดดแล้วไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ผมเดาว่าเป็นบั๊กนะครับ เนี่ยไม่มีเสียงอะไรเกี่ยวกับคุกกี้ชีสเค้กเลยนะครับ โอ้เหรียญทั้งนั้นเลยครับเห็นไหม เหรียญทั้งนั้นเลย แต่ผม ผมเล่นแบบโดดแล้วไม่มีเสียงผมไม่ ไม่ชินนะครับเนี่ย มันจะเสียจังหวะผมไม่หน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรครับ จะมารีวิวให้ดูครับ อ้าว โดดข้ามไปซะงั้นเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ยี่สิบบาทเอง อีกแล้ว อ้าว เวรกรรมเมื่อกี้เห็นไหมครับ ลืมไปบอกไปว่าเจ้าชีสเค้กเนี่ย มันเป็นตัวที่มี power บวกด้วยครับ เมื่อเราใช้ตัวอื่นวิ่งเนี่ย เราก็มีโอกาสได้ยิงพลุแบบนี้ แบบเมื่อกี้คล้ายๆทหารยิงลงมาครับ แต่เมื่อกี้ดวงไม่ดีครับ มันยิงแล้วเราขึ้น bonus time เนี่ย ว้า ก็ไม่เป็นไรครับ ดูสิครับ โดดแล้วมันไม่มีเสียงอะไรเลยเนี่ย ก็รีบมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนเลย <laughs> ไม่ต้องแก้บงแก้บั๊กเนี่ย เล่นมันเล่นอะไรอย่างนี้แหละ ก็มันจะเล่นยากตรง speed บวกห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ พอผมใส่ไอ้สมบัติมันก็เพิ่ม speed และ combo bonus มันก็บวก speed อีก ก็เลยรู้สึกว่ามันจะดีเหรอ ไอ้ combo bonus ชิ้นเนี้ย มันจะดีหรือเปล่า มันน่าจะบวกอะไรบวกอะไรที่เป็นเกี่ยวกับตังค์นะทำไม มันดันบวก speed ซะงั้นน่ะ เนี่ยเสียงกระโดดก็ไม่มีครับ ผมไม่แน่ใจเป็น bug หรือเปล่า แล้วก็เมื่อกี้ลองขึ้น item ไอ้ bonus time นะครับ แล้วมีลูกไฟเก็บเนี่ย รู้สึกว่าลูกไฟเก็บแล้วมันช้าลงบอกไม่ถูกครับ มันเร็วไม่เท่าเดิมอ่ะ เนี่ยพอเก็บครบ สิบหก ชิ้นครับ มันจะช่วยทำลายสิ่งขวางด้วย เป็น power ที่ค่อนข้างดีครับ ก็คิดซะว่าไอ้ไอ้จดหมายนี้เป็นวิญญาณของเดวิลแล้วกัน <laughs> คล้ายๆกันครับ มันดูดไม่ได้อะเราขาดทุนไปเมื่อกี้ไปหน่อยหนึ่งครับ ที่บอกว่าขาดทุนก็คือเมื่อกี้มันเจ้าชีสเค้กมัน มันยิงอ่ะ แต่ว่าเราดันขึ้น bonus time ไปก่อนนั่นเองครับ คล้ายๆที่ทหารยิงแล้วเราขึ้น bonus time นะครับ มันไม่ยิงต่อให้ครับ ตอนเรายิงตอนมันยิงเรายิงพูนะครับ มันจะไอ้นี้ด้วยครับ ตอนนะครับ ตัวจะกระพริบด้วยครับ เราจะสามารถทะลุสิ่งกีดขวางได้นั่นเองครับ รู้สึกว่าพอไปด่านหลังๆนี้มันเร็ว มันแจกเหรียญเร็วขึ้นครับ ฮ่าแฟรี่มาช่วยครับ รู้สึกว่าเจ้าเหมียวมันยิง ยิง อ่า เจ้าเหมียวไม่ใช่ยิงสิครับ เนี่ยดูสังเกตไหมครับ ดูลูกไฟมัน พอเรารับแล้วมัน speed มันไม่เท่าเดิมอ่ะ มันช้าไงก็ไม่รู้ครับ ดูเถอะ เจ้าเหมียวเสกเหรียญเร็วขึ้นมากๆครับ หลังจาก speed คุกกี้เร็วขึ้นนั่นเอง อ๋อ โอ้ย เร็วเลยครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ ผมก็เพิ่งรู้ครับ เมื่อ speed คุกกี้เพิ่มขึ้น มันก็เสกได้เร็วขึ้นนั่นเอง อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว อย่างนี้นี่เองครับ ว่าจะตายแล้ว อาบังเลยครับ จะได้เรื่องไหมเนี่ย อ๋อ ได้ได้เก็บทีละยี่สิบก็ยังดีครับ สำหรับอาบัง อ๋อ มันจะยิงอย่างเงี้ยครับ เมื่อกี้ที่เราพลาดไป มันเป็นตัว power บวกนะฮะนั่นเองครับ ก็พยายามเก็บเหรียญเหมียวให้ได้เยอะที่สุดครับ ก็ ผมจะพยายามให้ดีที่สุดแล้วกัน จะเป็นการรีวิวเกี่ยวกับตัวชีสเค้กโดยเฉพาะครับ เพราะผมลงทุนตีบวกถึงสองชิ้นไปเลยครับ สองล้านก็หายไปในพริบตาครับ แถมตีบวกไม่ครบด้วยครับ อยู่ที่ <laughs> ได้ที่บวกแปดเอง โห เสกรัวเลยครับ เสกรัวมากๆ แต่ว่าเจ้าอาบังนี่ก็จะตายแล้วนะ ขอให้มีตัวเอ็นแล้วกันครับ เราจะได้ขึ้นบนนั้น โอ้อดนะครับ สวรรค์ไม่เป็นใจเท่าไหร่ จอดซะแล้วครับ วาย จบแค่นี้ครับ ดูมาลุ้นกันได้ตังค์เท่าไหร่ครับ ก็ เล่นตาแรกก็สามหมื่นสี่แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเก็บตังค์ที่ อาจจะดีกว่าชุดอื่นนะครับ เพราะว่ามันตายเร็วกว่านั่นเอง แล้วได้ตังค์ถึงสามหมื่นกว่า ก็ นะ เนี่ยครับ มันเป็นตัวที่มี power บวก ถ้าเราใช้คุกกี้ตัวอื่นมันก็สามารถเคลียร์ทางได้เหมือนกัน เคลียร์ทางแต่ว่าเป็น ไม่เหมือนทหารครับ ที่ทหารจะเป็นลูกอมดาว แต่ตัวนี้เป็นยิงเหรียญลงมานั่นนั่นเองครับ อันนี้ก็บวกแปดนะ ถ้าบวกถ้าบวกเก้าก็ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เพิ่มความเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ก็คือผม speed ห้าเปอร์เซ็นต์ สองชุดอ่ะ ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ติดคิดแบบง่ายๆครับ ก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกัน มันมีอัปเดตแค่นี้แหละ ไอ้ Line Cookie Run นะครับ ครับ เอาให้ดูอีกรอบ <laughs> ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ